Good morning, everyone. Today we would like to show the role play. The topic is how to make an apron from milk bags. สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐาน role play เรื่องการเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนม Let's we introduce ourselves. ขออนุญาตแนะนำตัวนักเรียนแกนนำในฐานค่ะ
Hello, my name is Anara Hapsin P5.
Hello, my name is Shayawa P5.
Hello, my name is Rin Song Chom P5.
Hello, my name is Pachalin Tawong P5.
Hello, my name is Vanessa Hena P5.
Hello, my name is Isaravet P5.
Let's enjoy the show. ขอเชิญรับชมการถอดบทเรียน สาระการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรมการเรียนรู้ role play How to make an apron from milk bag ได้เลยค่ะ Oh no, my shirt is wet. โอ้ไม่นะเสื้อฉันเปียกเลย
Two trouser almost splash ฉันนำคนเยอะเราตลอดเลย
It's so annoying. I wish we had something to keep our clothes dry. ฉันอยากให้เรามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เสื้อผ้าไม่เปียก
Like an apron, but we don't have any. เหมือนผ้ากันเปื้อนไง แต่เราไม่มีเลย
Wait, I have an idea. เดี๋ยวฉันมีไอเดีย
What is it, dear? มีอะไรเหรอเดีย
Look at all these milk bag. We drink milk every day, so we have lots of these. What if we can use them to make an apron? ดูถุงนมพวกนี้สิ นักเรียนโรงเรียนบ้านฝ่ายท่าดื่มนมโรงเรียนเป็นประจำทุกวันตามโครงการของรัฐบาล ดังนั้นถุงนมจึงเป็นขยะที่เยอะที่สุดในโรงเรียนบ้านฝ่ายท่า พวกเราต้องการนำถุงนมกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์
An apron from milk bags. That's interesting. ผ้ากันเปื้อนจากถุงนมเหรอนั่นมันน่าสนใจดีนะ
But how they are so small? แต่ทำยังไงล่ะ มันเล็กนิดเดียวเองนะ
We can sew them together. It's like when teacher teach us about using things wisely. We can make new things from old things. เราเอาถุงนมมาเย็บติดกันได้เหมือนที่คุณครูสอนเรื่องการใช้ของอย่างฉลาด เราเอาของเก่ามาทำเป็นของใหม่ได้
That's a great idea. That's a great idea, dear. นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยนะเดียงั้นเราไปถามคุณครูกัน
Let's go.
อ๋อ โอเค โอเค
Hi, teacher. Teacher, we have an idea. คุณครูคะพวกเรามีไอเดียค่ะ
Oh, tell me. เออเหรอเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
We want to make apron from milk bag so to don't get wet when we cook. พวกเราอยากทำผ้ากันเปื้อนจากถุงนมครับ เวลาพวกเราทำอาหารเสื้อผ้าจะได้ไม่เปียก
That's a very clever idea. It's perfect. You are using water and helping the environment. But what do you need? เยี่ยมมาก นี่เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมเลย นายจะมีทุกอย่างให้ความสำคัญเรียนหน้ากันนะ
โอเค
โอเค พวกเธอต้องการอะไรบ้าง
We need to collect milk bag and some sewing thing. พวกเราต้องเก็บถุงนมกับอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะ
Maybe an apron to see how it look. แล้วก็อาจจะมีผ้ากันเปื้อนตัวอย่างให้ดูเป็นยังไง Great, this is a wonderful project. Let's get everything ready for our next class. เยี่ยมมาก นี่เป็นโครงงานที่ยอดเยี่ยมเลย มาเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับคาบเรียนหน้ากันนะ บ๊ายบาย
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราช่วยยกโมจินะ
เดี๋ยวนี้มา
เดี๋ยวยกผ้า เดี๋ยวเรายกผ้าโอเคไหมเดี๋ยวว่าโอเค
เดี๋ยวเรา สอนทำสีนะโอเคไหม Good morning, teacher.
Good morning, teacher. Bye. Okay, everyone, today we will change this milk bag into apron. It teaches us to be smart and care for our earth. โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถุงนมเหล่านี้ให้เป็นผ้ากันเปื้อนกัน นี่จะสอนให้เราฉลาดและดูแลโลกของเรา
What material and tool do we need again, teacher? พวกเราต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเหรอครับคุณครู
Good question, Farhat. Here what we need เป็นคำถามที่ดีฟาฮัดนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการ Material choose วัสดุอุปกรณ์ One, school milk bag ถุงนมโรงเรียน Two, sewing equipment อุปกรณ์เย็บ Three, scissors กรรไกร Four, measuring tape สายวัด Five apron sample ตัวอย่างผ้ากันเปื้อน Now let's learn how to make an apron from milk bag, and this is the apron sample from Mrs. Patharavadi Hasat, who is sewing expert. เรามาเรียนรู้วิธีการทำผ้ากันเปื้อนจากถุงนมกันเถอะ นี่เป็นตัวอย่างผ้ากันเปื้อนจากนางภัทรวดีหาสัตว์ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนของเรา
Step to make an apron from milk bag วิธีการทำผ้ากันเปื้อนจากถุงนม Clean the milk bag วิธีการทำความสะอาดถุงนม First, cut open and wash the inside of each milk bag very well. Make sure they are super dry so they don't smell. อันดับแรกตัดเปิดแล้วล้างด้านในของถุงนมแต่ละถุงให้ดีมากๆ แต่ต้องแน่ใจว่าแห้งสนิทจะได้ไม่มีกลิ่น
Good job. Cut the milk bag ตัดถุงนม Second, cut the milk bag into flat rectangle or square pieces. You will need many pieces. อันดับที่สองตัดถุงนมให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบนๆเป็นแบนจะต้องใช้หลายๆชิ้น
Good job.
Arrange and plan จัดเรียงและวางแผน Make a cut pieces on a table to see how you want apron to look. Use the apron sample tape you ต่อมาวางชิ้นที่ตัดแล้วบนโต๊ะเพื่อดูว่าเราอยากให้ผ้ากันเปื้อนออกมาเป็นแบบไหน เราอาจจะวางซ้อนกันนิดหน่อยเพื่อความแข็งแรง ใช้ผ้ากันเปื้อนตัวเปล่าเพื่อ
Good job.
Sew them together เย็บติดกัน Then start sewing the pieces together. You can sew by hand or use a sewing machine. Overlap the edges and sew them tightly to make one big sheet. ต่อจากนั้นเราจะเริ่มเย็บชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน เราจะเย็บด้วยมือหรือใช้จักรเย็บผ้าก็ได้ วางขอบให้ซ้อนกันนิดหน่อย แล้วเย็บให้แน่นๆ เพื่อให้เป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียว
Good job.
Shape the apron ทำรูปทรงผ้ากันเปื้อน After that, when you have a big sheet of milk bag material, you use scissor. You use scissor and measuring tape to cut it into the shape of an apron. หลังจากนั้นเมื่อเรามีแผ่นวัสดุจากถุงนมที่ใหญ่พอแล้ว ใช้กรรไกรกับสายวัดตัดให้เป็นรูปทรงผ้ากันเปื้อน Attach เพิ่มสาย Finally, cut long strip from strong fabric for the neck and back. Step sew them strongly onto the apron. ขั้นตอนสุดท้ายตัดแถบยาวๆจากถุงนม เพื่อทำสายคล้องคอและสายผูกเอว เย็บสิ่งเหล่านี้เข้ากับผ้ากันเปื้อนของเราให้แน่น
Good job.
Make edges strong ทำให้ขอบแข็งแรง For extra strength, you can fold and sew the edges of the apron. เพื่อความแข็งแรงที่มากขึ้น เราสามารถพับและเย็บขอบของผ้ากันเปื้อนได้
Good job.
Wow, this is going to be super cool. I can't wait to use this. ว้าว นี่จะต้องเจ๋งสุดๆไปเลย ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะใช้มัน
And we are helping our earth too. แล้วเราก็ได้ช่วยโลกของเราด้วย
This is much better than getting our shelter. นี่ดีกว่าซ่อนเปียกตั้งเยอะเลย
This is sufficiency economy in action นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงของแท้
Exactly, you are being smart, using what you have and helping make our world better. You are doing great job. ถูกต้องเลย พวกเธอฉลาดใช้สิ่งที่มีและช่วยทำให้โลกของเราดีขึ้น ทุกคนทำได้เยี่ยมมาก Everybody can.
Everyone doesn't keep material and clean our room before starting นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันเก็บอุปกรณ์และทำความสะอาดห้องเรียนของเรา ก่อนที่จะไปเรียนคาบต่อไปกันนะ
โอเค
โอ้ time is up. โอ้ หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย
Bye.
See you. Bye bye.
ในการแสดง role play ครั้งนี้พวกเราถอดบทเรียนได้ว่าแรงบันดาลใจ
นักเรียนโรงเรียนบ้านฝ่ายท่าดื่มนมโรงเรียนเป็นประจำทุกวันตามโครงการของรัฐบาล ดังนั้นถุงนมจึงเป็นขยะที่เยอะที่สุดในโรงเรียนบ้านฝ่ายท่า พวกเราต้องการนำถุงนมกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ โดยการแสดง role play เพื่อเผยแพร่และสื่อสารให้กับชาวต่างชาติ
สองเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ 1 Vocabulary รู้คำศัพท์ เช่น School milk bag ถุงนมโรงเรียน
Sewing equipment อุปกรณ์เย็บผ้า
Scissors กรรไกร
Measuring tape สายวัด
Apron เซเปิลตัวอย่างผ้ากันเปื้อน
Material and Tool วัสดุอุปกรณ์
2 Present Simple Tense รู้โครงสร้างประโยค ประโยคบอกเล่า subject บวก verb ช่องที่ 1 บวก object ประโยคปฏิเสธ subject บวก do does บวก not บวก verb ช่องที่ 1 บวก object ประโยคคำถาม WH question บวก do does บวก subject บวก verb บวก sub บวก verb ช่องที่ 1 บวก object do does บวก subject บวก verb ช่องที่ 1 บวก object 3 using time sequence word รู้คำแสดงลำดับขั้นตอน
First ลำดับแรก
Second ลำดับที่สอง
Next ต่อมา
Then ถัดไป
After that หลังจากนั้น
Finally ลำดับสุดท้าย 4 หลักการแสดง role play 1. การแสดงบทบาทและสถานการณ์สมมุติ 2. การแสดงบทบาทสมมุติ 3. การวิเคราะห์และอภิปรายการแสดง role play 5. วัสดุอุปกรณ์ ถุงนมโรงเรียน ได้แก่ ถุงนมโรงเรียน อุปกรณ์เย็บผ้า กรรไกร สายวัด และตัวอย่างผ้ากันเปื้อนค่ะ
เงื่อนไขที่สองเงื่อนไขคุณธรรม1สามัคคี สมาชิกในกลุ่มมีการช่วยเหลือกันในทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การเก็บถุงนม การล้างถุงนม การตัดถุงนม การแช่ถุงนม การตากถุงนม การเก็บถุงนม การเย็บถุงนม จนไปถึงการซ้อม role play ครับ 2. สะอาด หลังจากที่สมาชิกในกลุ่มช่วยเหลือกัน ในการเย็บผ้ากันเปื้อนและซ้อม role play แล้ว พวกเราจะมีการทำความสะอาดสถานที่ทุกครั้ง 3. ประหยัด เราเอาถุงนมมาทำเป็นผ้ากันเปื้อนไว้ใช้เองในโรงเรียน จะได้ไม่ต้องเสียเงินเพื่อไปซื้อผ้ากันเปื้อนจากร้านค้า 4. มีวินัย สมาชิกในกลุ่มใช้เวลาในการเย็บผ้ากันเปื้อนและซ้อม role play ในชั่วโมงลดเวลาเรียน สมาชิกในกลุ่มมาตรงเวลาเสมอครับ
สามห่วงประกอบไปด้วยห่วงที่หนึ่งมีเหตุผล 1 เพื่อแสดง role play การเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนม ถุงนมเป็นขยะที่เยอะที่สุดในโรงเรียน ดังนั้นพวกเราจึงแสดง role play เพื่อเผยแพร่และสื่อสารวิธีการเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนมให้กับชาวต่างชาติ 2. เพื่อลดถุงนมซึ่งเป็นขยะในโรงเรียน ดังนั้นพวกเราจึงนำถุงนมมาเย็บเป็นผ้ากันเปื้อนไว้ใช้ในโรงเรียนค่ะ
ห่วงที่ 2 ความพอประมาณ 1. จำนวนนักเรียนเหมาะสมกับการแสดง role play จำนวนนักเรียนในการทำกิจกรรมครั้งนี้มีทั้งหมด 6 คนค่ะ 2. ใช้งบประมาณในการจัดกิจกรรมได้อย่างเหมาะสมกับการแสดง role play ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ใช้งบประมาณทั้งหมด 170 บาทค่ะ 3. วัสดุอุปกรณ์เหมาะสมกับการแสดง role play 4. เวลาและสถานที่เหมาะสมกับนักเรียนที่แสดง role play พวกเราใช้ชั่วโมงลดเวลาเรียนและชั่วโมงเวลาว่างในการฝึกซ้อมแสดง role play และเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนมค่ะ และใช้ห้องป.5 ในการฝึกซ้อมแสดง role play และเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนมค่ะ
ห่วงที่ 3 มีกันในตัวที่ดี 1. มีความรู้ความเข้าใจในการแสดง role play การเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนม เริ่มจากเตรียมเนื้อหาในการแสดง role play วางแผนและวางแผนสำรอง เตรียมและเตรียมสำรอง ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ และแสดง role play ด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง 2. สร้างความตระหนักอยู่อย่างพอเพียง ในการแสดง role play เราได้ความรู้ในการเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนม และได้เรียนรู้หลักคุณธรรม เช่น สามัคคี มีวินัย เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ 3. มีการคิดการต่อยอดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ เราสามารถเอาถุงนมมาเย็บเป็นสิ่งประดิษฐ์อื่นๆได้ อย่างเช่น ผ้าปูโต๊ะแผ่นรองแก้วค่ะ สี่มิติประกอบไปด้วย มิติที่ 1 มิติวัตถุเศรษฐกิจ 1. ใช้วัสดุอุปกรณ์ สถานที่ และเวลาในการแสดง role play ได้อย่างประหยัดคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ค่ะ
มิติที่ 2 มิติสังคม 1. การทำงานร่วมกับผู้อื่นในการแสดง role play ทำให้เกิดความสามัคคีและมีการฝึกซ้อม role play 2. การเย็บสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านฝ่ายท่าค่ะ
มิติที่ 3 มิติสิ่งแวดล้อม 1. ทำความสะอาดสถานที่หลังเย็บผ้ากันเปื้อน สมาชิกในกลุ่มจะช่วยกันทำความสะอาดอยู่เสมอค่ะ 2. จัดเก็บอุปกรณ์หลังการแสดง role play ด้วยความรอบคอบและระมัดระวังค่ะ
3. ใช้ถุงนมได้อย่างประหยัดคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ 4. ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เนื่องจากถุงนมเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้ยาก ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเผา ซึ่งเป็นมลพิษไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม พวกเราจึงนำถุงนมมาเย็บเป็นผ้ากันเปื้อนเพื่อช่วยสิ่งแวดล้อมค่ะ
มิติที่ 4 มิติวัฒนธรรม 1. ภูมิใจที่ได้อนุรักษ์และสืบสานการเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนม 2. ถ่ายทอดแนวคิดวิธีการทำผ้ากันเปื้อนจากถุงนม โดยเราจะถ่ายวิดีโอวิธีการทำผ้ากันเปื้อนจากถุงนม และโพสต์ลงในเพจโรงเรียน หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆ ก็ได้ครับ
จากการถอดบทเรียนสอดค กับศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน หลักที่ 3 ความเพียร สมาชิกในกลุ่มมีความเพียรพยายามในการฝึกซ้อมแสดง role play และเย็บผ้ากันเปื้อนจากถุงนมค่ะ
หลักที่ 4 รู้รักสามัคคี พวกเรามีความรู้รักสามัคคีในการทำกิจกรรมจนประสบความสำเร็จค่ะ
หลักที่ 9 ทำตามลำดับขั้น ในการทำงานพวกเราทำตามลำดับขั้นตอนจนกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปได้ค่ะ
หลักที่ 19 เศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมดำเนินไปด้วยความพอเพียงค่ะ
ศาสตร์สากลด้านความรู้ 1. การแสดง role play 2. Vocabulary 3. Present simple tense 4. Using time simple words SDGs เป้าหมายที่ 4 สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพ อย่างครอบคลุมและเท่าเทียม และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
ศาสตร์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน 1. การเย็บเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในชุมชนบ้านฝ่ายท่า 2. นางภัทรวดีหาสัตว์ ซึ่งเป็นป่าชาวบ้านที่ช่วยสอนในเรื่องการเย็บไม่ว่าจะเป็นการด้นการนาวค่ะ พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 4 พลเมืองดี ข้อที่ 4.1 การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรมการเรียนรู้ role play How to make an apron from milk bag ขอจบการถอดบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ Thank you for attention.